ออกหากินแล้วพี่น้องมาที่นี่ ออกหากินแล้ว ตอนนี้ กำลัง สีนำพาพี่น้อง ไปพบกับพระเอกดังนะครับ ผู้ยักษ์ มือนี้สิไปยังก็ว่า
ฮะ
ไปยัง
ไม่ได้ปู
ไปคุยปูไปนำทาง ชี้เขาป้าเขาลงเนี่ย รถแล่นได้สักนี่บ่แล่นเร็วก็ดีเลยวะ <laughs> เอา ไปแล้วพี่น้องมาที่นี่ เป็นไปขุดที่ปูอยู่ทง พระเจ้าเจ้าเขาพอดีหมู่บ้านนี่ มองทงกับมองนี่กับผู้หลายครับกับผู้นานี่มันพี่น้อง หมอนี่แชมป์พุทธิปู <laughs> เอา โอ้ยฝุ่นข้าเจ้าเจียวเขาออกหมดแล้ว ว่าท่านเด็กผลกับนี้ โอ้ตีเราต้นไม้เรียตาเฟี้ยงหมดเลย ไปวางที่ว่ามันหลายเลย โอ้ตาเขาครับ ตั้งนี่ตาเขากะ ได้มานอนเฝ้าได้พี่น้องก็เจ้า อยากรักกันอยู่ ไหน เดี๋ยวใส่ว่า โอ้ยจะสิเรียนเรียนไหนเนาะมอนี่เนาะ พี่มาจอดห่มพี่ ไปสินี่ โอ้บักขาม โอ้บักขามขึ้นเน่าหมดบ่บักขามตัวนี้ไหม เออ มีบ่เนาะกับปูนี่เนาะ ทงนี่เป็นว่าตะเกาที่ว่ากับปูหลาย เอา ฮะ ใช่ไหมนี่ โอ้ยนั่งมันแท้ตัวนี้ไหม โอ้ผมไหมหูหนึ่งไหม แต่จิตมันเนาะ นี่ยัง โอ้ย กระปู เป็นคือว่า โอ้ยเนาะใส่ <laughs> เนื้อขีบเอาพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยเถอะนะ ไป คุณยางไปทางโคกโคกมันน้ำไหล เฮ้อ มันนั่น เออ เดี๋ยวหามันกันอืม เออ มันต้องกวดเฟี้ยงออก กุญแจ ละ โอ้ถกไงอยู่คุณ พี่น้อง ตอนนี้ได้สองตัวแล้วตัวหนึ่งจะทอดนิ้วก้อยนี่ละ
โอ้ จะใส่ว่าคน
เออ
เอาทั้งเครื่อง
อืม เอาดิหาซอย ไม่บ่เนาะ เดี๋ยวให้นี่ กูอยาก ให้พี่เวียง พี่น้องครับ อันนี้คือบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ ทงไห้ทงหน้าเข้าเจ้าเจียวคอหมดแล้ว สมือเข้าเจ้ากับว่าใครเจียวมือดอกใส่ตั้งแต่รถเจียว เอา กะสีละหาขุดอยู่แถวๆนี้แหละพี่น้อง พี่มามาให้พี่เบิ่งคุณยักษ์ โอ้พี่อันนี้หูจิปวมบ่นี่ฮะ พี่ขวยจิปวม จิปวมจิปวม โอ้จิปวมหลายแท้ จิปวมหลายครับคู่ยักมาคู่จิปวมนี่มาเจ้าหน่อยนะ งัดงัด มาคู่จิปวมนี่มา ปูสีลงไปลุมๆพุ่นละพี่น้องครับ อยู่ข้างบน เมื่อหนาข้างเทิงเมื่อหนาสีมี คลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้พี่น้องครับ บัดที่นี่สิเปลี่ยนผัวเด้ สิเปลี่ยนแนวอื่น จากหาปูแล้วสิมาหาจีปวมสิมาขุดจีปวมพี่น้องบัดที่นี่เพราะว่าแถวนี้รู้สึกว่าเห็นหูจีปวมหลายหูแล้วครับ หลายขวยแล้ว อันนี้ขวยหนึ่ง นี่ขวยหนึ่ง อ่า เดี๋ยวสิขุดจีปวมมาที่นี่ อันนี้ขวยหนึ่งครับอืม ขวยหนึ่ง เอาคู่ยักษ์ ฝากช่องนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวนี้คู่ยักษ์เพิ่นสิมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของเพิ่งเปิดได้บ่ท่านได้โดนดอกผู้ติดตามกับบ่ท่านได้หลายฝากพี่น้องช่องของคมเชียวไขศรีอาจารย์คมนี่ ไป กดติดตามให้เพิ่นแน่ช่องหยังก็ละ
ช่วยนักแนวเด้อช่วยนักแนว
ช่องอ่าคู่ยักษ์ Channel
ครับ
อ่าอย่าลืมไปกดติดตามให้เพิ่นแน่พี่น้องเด้อครับอืม
สองคู่นักแสดงเด้อ
ครูยักษ์ Channel เออฝากพี่น้องกันละเออขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ขอบคุณเด้อ
เออครับเอาคลิปนี้ไว้สำนี้ละ bye bye ละ
บ๊ายบาย
อ่า bye bye